เฮ้ยทอง รวยแล้วกู โอเคด้วย รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว รวยแล้ว
คนที่ขุดเจอแล้วเอากำไลนั้นไปให้ภรรยาที่กำลังท้องอยู่ แล้วก็จะนำกำไลนั้นไปขาย
รวยรวยรวยพวกเรามารวยกันเถิด กีฬาเป็นไง ไม่นอนอีก ทำไร
ฉันอยู่รอพี่แหละกว่าจะกลับมา
ไปซื้อข้าวมาเยอะแยะเลย
ซื้ออะไรตั้งเยอะแยะเลยพี่
วันนี้ เศรษฐีเลย นี่ดูมีอะไรมาฝาก
โอ้ อะไรพี่
ดูสิอะไร
โอ้สวยจังเลย
ใส่เลยกำไลทอง
หน้าทางจะแพงนะพี่
แน่นอนอยู่แล้วแหม
เอ๊ะ หรือว่าพี่ไปขโมยใครเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะหาคุกหาตารางให้พี่เลย ไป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  ไปทำข้าวมาเร็วไป พี่ก็หิวแล้วเพราะว่าทำงานเหนื่อยทุกวันเลยพี่กับของนี่ไหม ดูแลลูกด้วยนะ ชีวิตดีขึ้น ขายได้มาอันเดียว ขายอันเดียวได้เงินขนาดนี้ มึงไม่ขุดต่อเลยล่ะ โอ้จะได้อีก10 อันนะ ทั้งชาติโดยทั้งชาติสบายใจ คนรวยสบายใจ นี่จะมีเลย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ย
พี่พี่ พี่
โอ๊ย
พี่ พี่เป็นไร เป็นไรอะพี่เป็นไร พี่เป็นไรอะ
ในที่สุดก็ต้องตาย พอตายเสร็จแล้ว ชาวบ้าน ได้ทราบเรื่องเล่าจากผู้ที่เป็นสามีของเขาแล้วสร้างศาลไว้ที่โรงเรียนวัดสุวรรณเอาพีระมิดไปวางไว้เพื่อ เรียกว่าไม่ให้เกิดอาถรรพ์ แล้วก็ไม่ให้วิญญาณนั้นปรากฏปัจจุบันนี้ยังอยู่
ทุกวันนี้พีระมิดสะกดวิญญาณผีหัวขาด ยังปรากฏอยู่หน้าศาลเป็นหลักฐานยืนยันความลึกลับของอดีตลานประหารแห่งนี้มานานนับร้อยปี ไม่เพียงความอาถรรพ์ของลานประหารที่ยังปรากฏเป็นหลักฐานมาจนถึงทุกวันนี้ ที่พระอุโบสถวัดสุวรรณาราม ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์หลวงพ่อศาสดาที่ปรากฏหลักฐานลึกลับแห่งศรัทธามาถึงทุกวันนี้เช่นกัน
หลวงพ่อศาสดาของวัดสุวรรณารามนี่จะมีการวิ่งแก้บนสมัยก่อนนี่ถ้าใครจะบนเกี่ยวกับ ไม่ให้เป็นอาหารหรือจะบนอะไรแล้วแต่ต้องมีการแก้บน โดยวิ่งรอบโบสถ์แต่การที่วิ่งนั้นวิ่งด้วยตัวเปล่าแต่ลักษณะเหมือนเขาวิ่งแล้วหนักเหมือนใครมาขี่บ่าขี่ไหล่คือลักษณะจะเป็นม้าแทนแล้วจะมีคนมาขี่ ถ้าคนธรรมดาวิ่งธรรมดา3 รอบนี่ก็สบายแต่ถ้าไปบนอย่างนี้ รอบนึงก็เหนื่อยแล้วแต่ต้องเอาให้ครบตามที่สาบานไว้
หลักฐานความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อศาสดาที่ปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ การขี่ม้าแก้บน แต่ปัจจุบันได้วิวัฒนาการจากม้าจริงเป็นผ้าขาวม้าลักษณะนี้ ซึ่งวิธีการแก้บนก็ต่างกันไป จึงมีทั้งจ้างคนอื่นวิ่งให้หรือขี่ม้าวิ่งด้วยตัวเอง
ปีที่แล้วเนี่ยแม่เราเขาใช้เงินเยอะค่ะเป็นหลายโรคเนี่ยกลับมาก็มาเป็นหนี้เขาบ้างเนี่ยแบบ 4-5 หมื่นของเรามันก็เยอะค่ะจากเงินเก็บเราก็หมดอย่างเงี้ย ก็เลยมาขอชีวิตมันก็ดีขึ้นจนมาปีนี้ก็ดีขึ้นขายของก็หน้าตาก็ยิ้มแย้มขึ้น
ใครก็ตามที่บังอาจลบหลู่ มันย่อมต้องเจอดี ใครก็ตามที่แอบอ้างเอาไปเป็นของตน มันต้องสังเวยด้วยชีวิต
พี่เป็นไร พี่เป็นไรอะพี่เป็นไร พี่เป็นไรอะ
คือตำนานลึกลับของผีหัวขาด วิญญาณอาถรรพ์แห่ง ลานประหาร
เอาซะเป็นเป้
ร่วมบันทึกโดย Chester Grill Delivery Chester Grill ส่งถึงที่ 1145
การละเล่นที่มีผีและวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นมักจะมีให้เห็นบ่อยนะครับในงานประเพณีสำคัญสำคัญของไทย และล่าสุดนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็มีการละเล่นที่มีชื่อว่าผีตาคล่องและผีใสนะครับ การละเล่นที่ผมว่านี้มี